สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดในรอบบ่ายประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าสจวตหนึ่งในผู้ดำเนินเรื่องการสืบสวนสอบสวนคดีของเมสันกรีนวูดภายในสโมสรแมนยูได้เคยให้คำแนะนำต่อผู้อำนวยการคนเก่าอย่างริชาร์ดอาโนในการให้เมสันกรีนวูดกลับมาที่สโมสรแมนยูอีกครั้งแต่ในช่วงนั้นนะครับเนื่องจากว่ากระแสและแรงกดดันจากแฟนบอลแมนยูเนี่ยมันเป็นกระแสที่รุนแรงมากๆซึ่งก็ทำให้เหล่าบรรดาบอร์ดบริหารแมนยูค่อนข้างจะเครียดกันเลยนะครับช่วงนั้นแต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับผลการประชุมก็ออกมาว่าแมนยูจะไม่ยกเลิกสัญญาของเมสันกรีนวูดแต่จะปล่อยตัวเมสันกรีนวูดไปสโมสรเกตาเฟ่เพื่อเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งใหม่ของเขาอีกครั้งและทางเมสันกรีนวูดนะครับมีผลงานที่ดีชัดผลงานเหล่านี้ก็อาจจะไปกบเรื่องเก่าๆของเมสันกรีนวูดที่เคยทำได้แหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับยังได้ระบุเพิ่มเติมว่าหลังจากที่มีการเปลี่ยน CEO คนใหม่เนี่ยอาจจะทำให้สโมสรแมนยูตัดสินใจเรื่องเมสันกรีนวูดใหม่อีกครั้งและมีโอกาสสูงมากๆที่เมสันกรีนวูดจะได้กลับมาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งในอนาคตนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากเดอะซันนะครับทุกคนต้องฟังหูไว้หูนะครับแต่ในช่วงนี้นะครับรู้สึกว่าบอร์ดบริหารแมนยูและแฟนบอลแมนยูนะครับต่างก็พากันคิดถึงเมสันกรีนวูดใจจะขาดอยู่แล้วครับทุกคน ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Sky Sport นะครับที่ออกมารายงานว่าอองโตนี่มาซิยาวกองหน้าวัย 28 ปีของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับการยืนยันแล้วว่าเขาจะย้ายออกจาก oldtrafford ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้โดยสโมสรแมนยูพร้อมที่จะรับข้อเสนอของอองโตนี่มาซิยาวจากสโมสรอื่นๆที่ยื่นเข้ามาและทางด้านตัวนักเตะเองก็กำลังพูดคุยกับ2สโมสรที่สนใจในตัวเขาอยู่เพื่อตัดสินใจในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นการวิจารณ์แอนโทนีเดอะมุนของเรานะครับจากปีเตอร์ชไมเคิลและก็แกรี่เนวิลนะครับโดยทั้งสองคนนะครับได้พูดถึงแอนโทนีไว้ว่าเขาไม่มีสัญชาตญาณในการทำประตูหรือทำแอสซิสต์เลยเหมือนกับว่าเขาไม่เข้าใจเกมผู้จัดการทีมจำเป็นต้องคิดใหม่เกี่ยวกับตำแหน่งของเขานะเขาไม่ได้นำอะไรมาสู่ทีมมากนักผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาเป็นในตอนนี้จะสามารถทำให้เพื่อนร่วมทีมหรือคนที่อยู่รอบข้างเขาค่อนข้างจะหงุดหงิดถ้าเขามีค่าตัวแค่ 20-30 ล้านปอนด์ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนจะมองข้ามเรื่องนี้ไปแต่นี่เขามีค่าตัวถึง100ล้านปอนด์ซึ่งมันยากมากที่จะมองข้ามจุดนี้ไปนะครับแกรี่เนวิลและปีเตอร์ชไมเคิลนะครับได้กล่าวสั้นๆถึงแอนโทนีไว้อย่างนี้นะครับก็สำหรับในช่วงนี้นะครับแอนโทนีหรือเดอร์มุนของเราเนี่ยค่อนข้างจะโดนวิจารณ์หนักเลยนะเพราะว่าค่าตัวของเขาเนี่ยมันสูงเกินไปนะครับสูงมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีข่าวลือนะครับแล้วก็เป็นบทสัมภาษณ์ของลอรี่วิทเวลนั่นแหละที่เขาเขียนออกมาว่าในยุคของโอเลโกนาโซชาเนี่ยก็สนใจจะเซ็นสัญญากับเดอะหมุนเหมือนกันและช่วงนั้นเนี่ยทางโอเลโกนาโซชาก็ได้ส่งทีมงานแมวมองของแมนยูไปดูฟอร์มการเล่นรวมถึงได้ประเมินราคาของแอนโทนีไว้นะครับทางทีมงานของโอเลโกนาโซชานะครับได้ประเมินค่าตัวของแอนโทนีไว้อยู่ที่20 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งในจุดนี้นะครับมันก็กลายเป็นจุดที่ กูรูหรือนักวิจารณ์รวมถึงนักข่าวนี่เอามาขยี้ eriktenhak นะครับว่าทำไมถึงไปซื้อราคามาแพงขนาดนั้นทั้งที่ผลงานก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Express นะครับที่ออกมารายงานว่า 5 นักเตะแมนยูที่สามารถออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในนัดแรกของฤดูกาลในศึก FA ครับกับวีแกนนะครับโดยจะมีรายชื่อดังนี้นะครับ 1. อาตายบายินเดียผู้รักษาประตูชาวตุรกีที่จะเข้ามาแทนที่อังเดโอนาน่าในช่วงที่โอนาน่าไปเล่นให้กับทีมชาติแคเมรูนนะครับ ส่วน2นะครับก็อาจจะเป็นอเลฮาโด garnacho นะครับดาวรุ่งที่ทำผลงานได้อย่างดีเลยนะช่วงนี้ไม่ว่าจะซ้ายจะขวานะครับเจ้าตัวนั้นก็ลงเล่นได้หมดนะครับแถมในช่วงนี้นะครับยิ่งแอนโทนีเดอะมุนของเราเนี่ยมีกระแสข่าวที่มันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับในฟอร์มการเล่นของเขาซึ่งอเลฮาโด garnacho อาจจะลงเล่นแทนในตำแหน่งปีกฝั่งขวาก็ได้นะครับส่วนคนที่3นะครับก็อาจจะเป็นอีซักอันเซนอารอนนะครับกองกลางชาวนอร์เวย์ที่ได้รับคะแนนสูงสุดจากผู้เล่นชุดอะคาเดมี่ในช่วงนี้นะครับและว่ากันว่าอีซักอันเซนอารอนคนนี้แหละจะขึ้นมาทดแทนตำแหน่งของ bruno เฟรนันเดสในอนาคตอีกด้วยนะครับส่วนคนที่4นะครับจะเป็นแดนกอนะฮะและผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าค่าตาแล้วก็คุ้นชื่อคุ้นหูนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากนะครับว่านักเตะรายนี้สามารถทำผลงานได้อย่างดีนะครับแล้วก็ขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่และเป็นตัวสำรองนะครับไล่เลี่ยกับคอบบี้เมนูและอเลฮาโด garnacho แล้วก็เปริสตีนี่แหละครับเนื่องจากฟอร์มทีมของแมนยูในช่วงนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเลยทำให้ eriktenhak ยังไม่มั่นใจที่จะส่งแดนกอลงสู่ทีมชุดใหญ่นั่นเองนะครับส่วนคนที่5นะครับก็จะเป็นโจฮูกิลดาวรุ่งที่ใกล้จะได้ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่และอาจจะได้รับโอกาสในเกมที่แมนยูจะพบกับวีแกนในเร็วๆนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้กองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างลาสมุสฮอยลุนและอองโตนีมาซิยานะครับค่อนข้างจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บแล้วก็มีปัญหาอาการไข้นะครับเลยอาจจะทำให้ eriktenhak ดึงโจฮูกิลติดทีมชุดใหญ่เพื่อเป็นตัวเลือกในการใช้ในแดนหน้านะครับโดยรวมนะครับศึก FA ครับที่แมนยูจะพบกับวีแกนเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสสำคัญของดาวรุ่งทุกคนนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ากุนซืออย่าง eriktenhak จะกล้าพอหรือเปล่าที่จะเลือกใช้งานนักเตะชุดนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ The People Person นะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดสำหรับแดนกอร์ในเดือนมกราคมนี้ไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวหรือการซื้อแบบถาวรโดย eriktenhak มีความหวังสูงมากๆกับนักเตะรายนี้เพราะนักเตะรายนี้นั้นเป็นนักเตะที่ eriktenhak หมายมั่นปั้นตาจะให้ติดทีมชุดใหญ่ในอนาคตสักวันหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของยูไนเต็ดมันเพอร์เทียนะครับที่ออกมารายงานว่าในตอนนี้เซอร์จิมแรดคลิฟบินไปที่เมืองแมนเชสเตอร์แล้วโดยคาดว่าในวันพรุ่งนี้จิมแรดคลิฟนะครับจะเดินทางมาเยือนสนามแคริงตันรวมถึงการเยี่ยมชมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดและอาจจะมีการประชุมเพื่อหารือในการซื้อนักเตะในเดือนมกราคมนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ United News นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวจอโจสวากินี่นะครับกองหลังของอตาลันตามาร่วมทีมแล้วซึ่งว่ากันว่าอาจจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 44 ล้านปอนด์นะครับซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าทั้งสองสโมสรอย่างอตาลันตาและสโมสรแมนยูอยู่ในการเจรจาขั้นสูงสุดอยู่ในตอนนี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าแมนยูจะสามารถปิดดีลนักเตะรายนี้ได้หรือเปล่าแต่สำหรับผมผมคิดว่า 44 ล้านปอนด์เนี่ยมันแพงเกินไปนะครับเราไปยืมนักเตะที่ราคาถูกแล้วก็ไปซื้อนักเตะราคาถูกอายุน้อยมาซะดีกว่านะผมว่านะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Call of Sight นะครับที่ออกมารายงานว่า ถ้าหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการจะเซ็นสัญญากับมาร์กอสเลโอนาร์โดจากบราซิลนี่ฮะแมนยูต้องเร่งแล้วนะครับเพราะว่าในตอนนี้มีสโมสรเบนฟิก้าเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้นะครับโดยในตอนนี้นะครับคาดกันว่าค่าตัวของกอนซาโลเลโอนาร์โดเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 15-20 ล้านยูโรแต่ถ้าหากว่าแมนยูยังช้าอยู่ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับแมนยูก็จะพลาดโอกาสในการเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้นะครับทั้งนี้นะครับก็มีกระแสข่าวลือออกมาว่าถ้าแมนยูสามารถขายอองโตนี่มาเซียออกจากทีมได้แมนยูก็อาจจะรีบปิดดีลในการเซ็นสัญญากับมาร์กอสเลโอนาร์โดทันทีนะครับอ่ะรอดูกันนะครับว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่สำหรับผมผมคิดว่านักเตะรายนี้เนี่ยค่อนข้างจะคุ้มอยู่นะเพราะว่าอายุก็น้อยและก็ค่าตัวเนี่ยไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะครับถ้าซื้อมาได้ก็ดีต้องรอดูในอนาคตนะครับจะเป็นอย่างไร สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกดังนั้นนะครับผมอยากให้พวกเราสาวกปีศาจแดงทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ทีมปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือเราสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ